My brother stole my motorcycle, Lupe. Find it!
ที่บอก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
คนเพื่ออะไรมันไหลเอง
Booyah! Whoa! It's a beautiful scene, but it doesn't compare to Greece.
พบศัตรูแล้ว
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ช่วยด้วย
ในแอร์บอร์ดพวกคุณเป็นสีไอ้นี่อะผมมองไม่เห็นใครเลยนอกจากไอ้ที่มันเป็นหมายเลขหนึ่งอะผมจะไม่อยู่กับพวกคุณ
ได้ปืนแล้ว
แล้วแบบจะโอ้โอ้โอ้เฮียเฮียเฮียโดนยิงโอ้เฮียโดนยิงเบอร์สี่
ไปตรงนั้น
เย็นแม่กูโดนยิงเฮ้ยเปิดตรงนี้สูงดีกว่าไม่ขายเลยไม่ขายมากันไปให้หมด
ช่วยด้วย
ต่ำมือตายโอ้เป็นนี่กับทีกูเล่นของทำไมอะเนาะตอนนกคนนอกเขาถึงต้องทีหนึ่งก็เบอร์สองก็ได้โอ้โอ้เดี๋ยวอะไรคิวเข้าไหนนี่เขาลอยพันกูนะ
คนพระแอมึงดินพลพระแอมึงดินนะ
มันโดนตายตายแล้วกูไม่ชุบมันโคเหมือนสัตว์
มัน
สุขเขาเลยติ้วนา ไอ้เหี้ยกูต้อง
หากว่าฟื้
แต่เรียนก็บ่เป็นเกาะเลย
มือ มันยังจุกเอา
ไปซุบบัดนี้ตอนนี้บ่ซุบเขาเหรอ
ซุปเขาแน่ มันอันนี้ เมื่อที่แตกแหลกตามมึง
ที่เขายังสุกนังหนาพะหน้ามันไปตาย
เออคือทั้งหนานะบ่นึงสิซุปนี่ มันนึงสิ มันพ่อมึงตาย หน่อยเบอร์หนึ่งมึง กูจะได้โดดดมเลยค่ะ จะก็สิซุปกันหรือบ่ไหนมึงจะซุปหรือเปล่า ซุปก็แน่ ฮาจะแตกแตกตามมึง เขาบอกอันนี้
กูก็เรื่องของมึง
หาคุย
กูไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยสักหน่อย เฮ้ยลืมซื้อไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวเพื่อนแย่ง
พ่อมึงตาย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
คนเดียวอยู่
แม่มึงตาย
จะสอบช่างได้
ไปที่คลังแสง
ว่าจะสอบช่างว่าเชฟ
ไปตรงนั้น
จะได้เป็นเหรอว่าเชฟกูเพิ่งรู้อ่ะ
คือฝันงามเด้อพี่ตายไป
กูไม่ตายไม่ได้หรอก
เนี่ย
คน
หนู
กูตายแล้วมึงตายไม่
โอ้ แต่หลัง ที่เวทีโรงพยาบาลตายมา
กูไม่ตายครับกูไม่ตายเก่ง เออเก่ง กูอยู่หลังเอง
ปอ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  มาแรกคือโหลดไม่ค่ะ
เก่งอ่ะ ยิงรถกูพังเหรอ กูตายก็ได้กูตายก็ได้ ไปเก็บศพฉันเลย เออเก็บศพเลย
ไปที่คลังแสง
เก็บศพเลยเพื่อน ได้ของยัง
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวชุบ
อืม ช่วยหน่อย
เขาเบอร์หยังเขาเบอร์หยัง
เบอร์สามเบอร์สามนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
โอเคเพื่อนขอบใจนะ
โอเค
พบศัตรูแล้ว
มาหรือเปล่า
ทองเลยเหรอ
ไอเบอร์หนึ่งรู้ไหมที่
เดี๋ยวค่อยชุบเบอร์หนึ่ง สวย สวยมากเพื่อน นาย ฉันขอเปิดกล่องไอ้นี่ก่อนได้ไหม
ระวังระวังมา ไปเลยไปเลยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เร็วเร็วออกออก สามคนเนี่ยมันตายชิบหาย ชุ่มหน่อยชุ่มหน่อย ฟังอะไร เออมันขวบ มันบังไฟ จีต้อง เออครับ อ้าว เหยียบเหรียญเหยียบเหรียญเพื่อนอ้าว มันกดหน้าบึ้งเห็นมันหาพ่อมานี่ มันก็ไม่คิดกันหน้าเลยค่ะ มันไม่ครับ เหยียบเหรียญเหยียบเหรียญเลยเนี่ยอ้าว มันไม่เหยียบเหรียญ เดี๋ยวเหยียบเหรียญ
มันคืออันนี้เอา
เด็กเด็กก็หัวเขาก็สิเกิดเบิด
อืม
นี่นี่แหละ มัน
มีตัวมีตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบังระวังระวังเนาะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว อัดตามเม็ดเลย โอเค ไปดิเออ เออไปเลยไปเหยียบเหรียญโอเค พี่อยู่นี้พี่อยู่นี้เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมานั่น มันสุดจริงมันก็ถือเดือดว่ามันจะถึงให้เรา เหลือ8 คนจังเลยเหลือ19เป็นกระเซ้าสองคน เออ จังเลยกะ11เออ19มัน คือภาพอีกเต็ม
มีตัวมีตัวมีตัว
ยักษ์ไหนนี่คือต้องมา
ตัวมีตัวโดนตัวไปเลย เด็กคนเอ้ย
ปืน
Whoa!
เบอร์สอง
It's a beautiful scene, but it doesn't compare to
เบอร์สามเบอร์สามเพื่อน เบอร์สาม กูลงไปหานะ เบอร์สามนี่แหละ มึงเอาปืนให้กูหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะเอาให้กูปะเนี่ยเออ
เราไม่มีปืน
มัน
โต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 
มีตัวโดดดมอ่ะ
ไม่มีปืน ให้เบอร์สี่เกิดใจเยอะจังวะ
อ้าว กูตายเว้ย
เฮ้ย มี
ไม่ใช่ซื้อปืนซื้อตังค์ซื้อแป่งนะ
ไปตรงนั้น
มัน
ไปตรงนั้น
แต่ดูเบอร์สี่ก่อนมันจะจบยังไงเปล่าเออ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อืม แถมมันก็ตึงอยู่นะมันทุบกูหลายครั้งแล้ว
เฮ้ย
ระวังระวังระวัง มันของตัวเองนะมึง
ชุบ เรากำลังชุบอยู่เพื่อน
โอเคโอเค
เราจะโดนยิงแต่เราก็ต้องชุบอ่ะเพราะว่า
มีตัวอยู่ข้างหลังกู อย่าพึ่งโอ้ย เดี๋ยวกูพูดเองตั้งใจเอง นี่ ที่กู ที่เจ็บหน้าก็เลย ที่คุณดูนั่นน่ะ
ถ้าบ้า ใครก็ได้ช่วยชุบฉันหน่อยคนที่มีเหรียญอ่ะ
ตอบใจ
เกิดอะไรขึ้น
Double kill.
แม่มึงเลยชัว
เพิ่มเบอร์สี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูไม่ตายเหมือนกันค่ะเบอร์หนึ่งจะชุบกูเปล่า เบอร์หนึ่งก็อยู่ที่ทุ่งบ้าบอ
ช่วยด้วย
อือฮะ
ไปตรงนั้น
โว้ กินเลยกินเลยไปกินไปละเอาตายแล้ว ตายไปเลย ไอ้มันมามันมามันมา เบอร์หนึ่ง
โดดมากเลย
เดี๋ยวพักละละละอย่าเออ
ยากเลย
แม่พี่กู บอกแล้วคนที่แบบนี้ อุ้ย บอกเท่าไหร่
ลบหนึ่งลบหนึ่ง
ลบหนึ่งลบหนึ่ง ลบหนึ่งเขาแปดแปดหนึ่งลบหนึ่งเขาแปดแปดหนึ่งเขา
และไอ้พ้นตึงกระโดดข้างในอีก